คำอปโลกน์กฐินองค์ที่ 3แบบธรรมยุต อิดะอัมเหสุอายสมาอารยะธัมโม สัพพะมหัลลโกพหุสุโตธัมมทโรวินิยทโร สะบรหะมะจารินังสันดัสสโกสมาดปโกสมุตเตชโกสัมปหังสโก บะหุนนังอาจาริโยวาอุปัชฌายโยวาหุตวาโอวาดโกอนุสาสโก สมัทโทจะตังตังวินิยกัมมังอวิโกเปตวากตินังอตาริตุง มัญญามหะเมวังสัพโบยังสังโฆ อิมังสปริวารังกตินาดุสัง อายัสมะโตอารยะธัมมัสสะดาตุกาโม ตัสมิงกตินังอัตตรันเต สัพโบยังสังโฆสัมมะเดวะอนุโมดิสติ อายัสมะโตอารยะธัมมัสเสวะ อิมังสะปริวารังกตินะดุสังดาตุง อรุจติวาโนวาสปัสสิมัสสะสังกัสสะ